สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist Diary กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster นุ่มหมีเช่นเคยนะจ๊ะแล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะอยากจะมาพูดถึงเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือว่าช่วงนี้ถ้าเราพูดถึงว่าโอ๊ยตอนนี้มันเป็นช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนแล้วเนาะอีกเดือนถัดไปเท่านั้นเองนะคะคือจริงๆมันก็เป็นแนวเหมือนกับไม่ใช่กลางเดือนซะทีเดียวนะจริงๆเดี๋ยวก็จะไปแบบค่อนข้างจะไปท้ายเดือนนะคะเราก็จะเจอกับเทศกาลวันคริสต์มาสแล้วนะคะแล้วก็ทุกท่านพอพูดถึงคริสต์มาสเนี่ยแน่นอนนะคะเราก็จะต้องนึกถึงต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะคะนึกถึงการไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าแล้วก็เป็นฤดูการจับจ่ายนะเพื่อซื้อของขวัญให้กับใครอีกหลายๆคนนะคะคือหลายคนเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้อินกับคริสต์มาสมากนะคะแต่ว่าพอหลังจากคริสต์มาสไปเนี่ยมันก็จะมีวันปีใหม่เนาะแต่ถ้าเราพูดถึงในโลกของทุนนิยมบริโภคนิยมเนี่ยเราจะต้องมานั่งนับเทศกาลกันค่ะทุกท่านว่าในปีปีนึงเนี่ยเอาเป็นว่าฝรั่งเนี่ยเขาฉลองอะไรกันบ้างซึ่งปรากฏว่านับไปนับมานี่คือเยอะมากนะยกตัวอย่างเช่นเดือนนี้นะถ้าเป็นชาวอเมริกันก็จะพูดถึงเรื่องของ Thanksgiving นะก็จะเป็นเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้าที่เราจะต้องกลับมาเจอกันกับครอบครัวของเรานะดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการเดินทางใช่ไหมคะการทานไก่งวงนะคะแล้วก็อะไรอีกมากมายที่จะเป็นเหมือนฤดูโอ้แบบเหมือนกับนะเป็น Family Time นะคะเอาละพ้นจากพฤศจิกายนนะเป็นคริสต์มาสเราก็จะพูดถึงเรื่องราวของของขวัญนะคะเครื่องประดับตกแต่งไม่ว่าจะเป็นทั้งตกแต่งบ้านนะคะตกแต่งตัวเองนะเสื้อผ้าที่ซื้อมาแบบเข้าธีมหรือเปล่านะกับการที่แบบเราก็นึกถึงว่าการไปเลี้ยงไปดินเนอร์กับเพื่อนๆที่ทำงานนะคะแล้วก็คนในครอบครัวอีกเช่นเคยนะคะถัดไปก็จะเป็นวันปีใหม่นะซึ่งหลายประเทศก็อาจจะแบบคืออินคริสต์มาสไปแล้วนะวันปีใหม่ก็อาจจะไปเคาน์ดาวน์อะไรเป็นปกตินะก็ไปเฉลิมฉลองกับเพื่อนๆนะคะ เราก็นึกว่าจบแล้วนะอุ๊ยแค่ประมาณ2เดือนนี้ประมาณ3งานเนาะปรากฏว่าถัดไปอีกค่ะหลังจากปีใหม่เป็นอะไรคะทุกท่านเดือน2มาแล้วนะคะกุมภาพันธ์วาลองแตงนะคะวาเลนไทน์นะคะไปและงานที่4นะ ถัดจากวาเลนไทน์นะคะ เราคิดว่าเอ๊ะมันจะมีงานอะไรอีกนะถัดไปประมาณสักเมษายนก็จะเป็นช่วงเทศกาลอีสเตอร์นะคะซึ่งพอนับไปนับมาเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยจริงๆมันก็จะมี 5-6 เทศกาลนะคะถ้าเราเลยไปสักเดือน ตุลาคมนะคะเราก็จะพบว่ามีอีกเทศกาลที่ต้องเสียเงินอีกแล้วนะคะนั่นก็คือฮาโลวีนนะคะคือเอาเข้าจริงๆเนี่ยหลายๆคนบอกว่าถ้าท่านเป็น minimalist เนี่ยจริงๆท่านก็ไม่ต้องซื้อของที่มันยังเป็นสิ่งของที่เป็นชิ้นๆเนาะแต่ว่าท่านก็จะมีเหตุเหมือนกันนะคะให้กลายเป็นบุคคลผู้ซึ่งเสียเงินยกตัวอย่างเช่นฮาโลวีนนะคือถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในต่างประเทศอย่างอเมริกาอย่างเงี้ยนะคะอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยที่เขาเล่นกันทั้งหมู่บ้านเนี่ยนะคะเราเองจะไม่ไปซื้อช็อกโกแลตมาตุนเนี่ยมันก็ไกลอยู่นะแต่ว่าจริงๆผลประโยชน์ก็ไปตกอยู่กับนายทุนนะคะแต่ว่าเอาจริงแล้วมันก็มีความสุขในรูปแบบของมันนะถ้าพูดกันตามตรงนะคะคือฤดูนั้นก็จะเป็นฤดูที่แบบโอ้ฟักทองขายดีมากๆใช่ไหมคะมีธีมหุ่นไล่กาชุดผี costume เนี่ยขายดีนะรวมไปถึงเนี่ยขนมทั้งหลายนะช็อกโกแลตลูกอมลูกกวาดนะคะ คือพูดมาทั้งหมดเนี่ยประมาณปีนึงเนี่ยนะคะเราก็มานั่งนับโอ้โห 5-6 เทศกาลซึ่งเป็นเทศกาลเสียเงินทั้งนั้นใช่ไหมคะอีสเตอร์ก็นึกถึงว่าโอ้โหอีสเตอร์นี่มีหลากหลายนะปกติเราก็จะทานไข่กันนะซึ่งเดี๋ยวก็จะมียี่ห้อแคดเบอรี่อะไรทำมาเป็นธีมอีสเตอร์เป็นรูปไข่คือเราจะเห็นหนักกว่านั้นบางทีมีชีสนะซึ่งไม่เกี่ยวกับช็อกโกแลตเลยเนาะชีสทำเป็นรูปไข่นะเข้าธีมมาให้แบบเราเอาไปทำประกอบอาหารทานนะคะทีนี้วันนี้ก็คือยังจะไม่ไปพูดถึงแบบ 5-6 เทศกาลนั้นนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของคริสต์มาสแล้วก็ของขวัญนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเทศกาลนี้หลายคนก็เตรียมแล้วนะคะ เตรียมที่จะแบบว่าจับจ่ายใช้สอยซื้อของให้กับคนที่เรารักนะทั้งคนในครอบครัวนะทั้งเพื่อนร่วมงานคือถ้าพูดถึงเอาเราย้อนกลับมาในประเทศไทยก่อนนะคือมันก็จะมี2รูปแบบรูปแบบของคนที่ฉลองคริสต์มาสนะกับคนที่ไม่ได้ฉลองคริสต์มาสแต่ก็ต้องซื้อของให้เพื่อนร่วมงานอยู่ดีในช่วงวันปีใหม่นะมันก็เป็นเหมือนกับเทศกาลของขวัญแล้วกันใน period นั้นนะซึ่งตอนนี้ก็ร้านรวงก็เริ่มต้นนะคะเริ่มที่จะมีการตกแต่งนะคะเราก็จะเห็นว่าหน้าฟีดตัวเองเลยนะทั้งที่ตัวเองไม่ช็อปอะไรเลยเนี่ยเริ่มมีการขายต้นคริสต์มาสปลอมแล้ว <laughs> เรียบร้อยนะคะซึ่งถามว่าส่วนตัวจะได้กินเงินข้าพเจ้าไหมนะในส่วนของการตกแต่งทั้งหลายเนี่ยเราก็ไม่ซื้ออยู่แล้วนะเรามีความสุขกับการแต่ช่วงนั้นแนะนำทุกท่านนิดนึงว่าถ้าเกิดอยากที่จะมีความสุขและรู้สึกอินเพราะส่วนตัวเองเนี่ยจริงๆเป็นคนชอบเทศกาลนะคะ สิ่งที่จะทำได้แล้วก็ประหยัดเงินมากก็คือการเปิดเพลงคลอไปเรื่อยๆนะคะคือช่วงนั้นเนี่ยห้องทำงานตัวเองเนี่ยก็จะไม่ได้มีการตกแต่งอะไรแต่ว่าทุกปีก็จะเปิดเพลงคริสต์มาสนะคะไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสแบบอารมณ์แบบเพลงแจ๊สนะคะแบบไม่มีเสียงร้องเพลงนะหรือว่าจะเปิดเป็นเพลงคริสต์มาสที่มีเสียงเด็กๆร้องหรือณช่วงนั้นนะคะถ้าเกิดว่าคุณ subscribe Netflix ไปแล้วนะคะก็ใช้ให้อย่างคุ้มค่าเพราะมันก็จะมีเหมือนกับนำหนังนะประเภทหนังเทศกาลทั้งหลายกลับมาอีกครั้งนะคะซึ่งเอาตรงๆนะเราไม่แน่ใจว่าใครในที่นี้ที่เป็นผู้ฟังเนี่ยจะสามารถที่จะดูหนังคริสต์มาส เรื่องเดียวเนี่ยในหลายๆปีได้นะแต่หลายๆคนเขาก็ทำนะยกตัวอย่างเช่นมาเลยพูดถึงคริสต์มาสหลับตาเราก็จะนึกถึงเรื่อง Home Alone นะคะ ถ้าเป็นแนวแบบว่า ผู้ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบดู Love Actually นะคะ Home Alone เองก็มี2ภาคก็ดูวนไปนะคะหรือว่า The Grinch นะคะคือมันก็จะมีหลายอย่างหลายกิจกรรมกันละกันที่ให้เราทำได้โดยที่ไม่ได้เสียเงินนะก็เนี่ยดูหนังนะฟังเพลงเข้าธีมไปเรื่อยๆนะคะรวมไปถึงอาจจะเข้าห้องสมุดนะเอาอีกแล้วทุกท่านก็บอกว่าน้องมีที่ชอบพูดมากเรื่องหนังสือนะคะแต่ก็ใช่แล้วทุกท่านจริงๆมันก็มีหนังสือที่เป็นธีมที่เราพอจะอ่านได้ในช่วงวันคริสต์มาสเช่นกันนะจริง The Grinch เนี่ยก็จะมีหนังสือใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นธีมหนังสือถ้าแบบแต่ถ้าหลับตานึกถึงคริสต์มาสเนี่ยเราก็จะนึกถึงแต่แบบหนังสือเด็กนะแต่ว่ามันก็จะมีหนังสือผู้ใหญ่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็ โซนช่วงคริสต์มาสเนี่ยชอบอ่านหนังสือพวก Chicken Soup for the Soul อะไรพวกนั้นคือเป็นหนังสือที่แบบอ่านจบแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยมัน feel good จังเลยอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำโดยไม่เสียเงินนะแต่ว่า หลายๆคนก็บอกว่าแหมหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะไหนๆมาคริสต์มาสทั้งทีมาช่วงแบบฤดูวันหยุดทั้งทียังไงเราก็ต้องมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับเพื่อนร่วมงานนะคะคือส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่าก็ช่วงนี้ทำงานในฝ่ายบริหารนะคะ นอกจากช่วงคริสต์มาสเนี่ยมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่งอกขึ้นมาคือว่าคนเริ่มจะมาแต่งงานเยอะช่วงนี้นะไม่แน่ใจว่าทุกท่านได้สังเกตหรือเปล่านะส่วนตัวแอบรู้สึกว่า ทำไมช่วงนี้คนแต่งเยอะจังเลยแต่งอีกแล้วนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเผอิญว่าจริงๆทั้งเดือนเนี่ยต้องทำงานไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะหรือว่าทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ก็เลยจะไม่มีเวลาพักนะเราก็ประวารณาตัวเลยว่าเป็นเจ้านายที่คืออย่าเรียกเจ้านายเป็นคนทำงานฝ่ายบริหารที่อาจจะแย่นะคือเราก็เผอิญนะไม่รู้จะเป็นโชคหรือเป็นอะไรเผอิญช่วงงานแต่งที่เขาจัดเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราติดงานตลอดนะเราก็เลยฝากใส่ซองไปคืออย่างนึงที่มันรู้สึกดีก็คือนะเราไม่ได้เปลืองเรื่องแบบการเครื่องทำหน้าทำผมทำอะไรของเราเนี่ยตรงนี้ไม่มีสิ้นเปลืองนะการซื้อชุดเช่าชุดไม่มีนะคะแต่ก็มีตามประเพณีและระเบียบวัฒนธรรมของเราก็คือว่าโอเคงั้นเราก็ใส่ซองนะคือเดือนนี้ก็ใส่ไปประมาณ2ซองแล้วนะก็ไม่แน่ใจว่าเดือนหน้าๆเนี่ยเหมือนเขาก็จะเตรียมแล้วนะคะว่าเอ้ยโอเคณฤดูนี้นะคะเดือนหน้าจะมีคนนั้นแต่งนะและเดือนนู้นจะมีอีกคนแต่งอะไรเงี้ยค่ะคือส่วนตัวจะ happy มากกว่าโอเคให้เป็นเงินไปเลยนะทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องราวของการให้ของขวัญกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าการรับของขวัญจากเพื่อนร่วมงานนะคะ ข้อดีของการทำงานที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยก็คือเขาก็จะมีธีมเลยนะหนึ่ง งดรับกระเช้านะคะหรือขอความร่วมมือในการรณรงค์งดรับกระเช้าซึ่งปกติเนี่ยทุกปีนะคะยังเป็นเด็กก็ไม่มีใครเอากระเช้ามาให้อยู่แล้วนี่รอดนะแต่ประการถัดไปนี่สำคัญนะคะจะรักกันแค่ไหนก็ตาม งดรับสิ่งของนะคะที่มีมูลค่าเกิน 3,000 บาทเพราะมันผิด อันนี้ดีมากเพราะว่าหลายคนไม่รู้นะคะถ้าเกิดว่าอายุตัวอย่างเช่นเรามีนักศึกษาปริญญาโทบางครั้งแบบนักศึกษาใจดีไงรู้สึกอยากจะซื้อประทานโทษนะซื้อแบบเครื่องดื่มซื้ออะไรเราก็บอกหนึ่งนะโชคดีมากเราไม่ดริงนะคะเราไม่ดริงถ้าซื้อยังจะซื้อโค้กเป็นขวดเป็นกระป๋องมาให้เราเนี่ยโอเคกว่านะคะเราไม่ดริงนะดังนั้นคือเราก็จะบอกว่าของอะไรพวกเนี้ยเราไม่ขอรับนะนี่คือต้องจริงๆอยากจะแนะนำทุกท่านว่าแจ้งความจำนงแบบนี้ก่อนก็ดีนะคะคือเราอย่าไปรับอะไรของใครเลยนะเพราะว่าส่วนตัวคิดอย่างนี้นะคือเหมือนเวลาเรารับของใครมามันก็แอบรู้สึกในแง่นึงนะทุกท่านว่าเหมือนเราแบบมันเป็นหนี้บุญคุณเขาทั้งที่ของนั้นน่ะนะเขาให้เราและจิตใจเขาอยากจะให้เราแต่เราเองอะบางครั้งเราไม่อยากจะรับเพราะว่าถ้าเป็นกระเช้ามันจะต้องมีสักสิ่งหนึ่งอยู่แล้วอันนี้ท้าเลยนะส่วนตัวอาจจะเป็นคนกินยากจะต้องมีสักสิ่งหนึ่งที่ท่านไม่กิน แล้วต่อให้ท่านเอาไปแชร์คนอื่นนะมันก็อาจจะเป็นของที่แบบคนอื่นก็รับมาอย่างอีหลักอีเหลือนะหรือว่าไปวางไว้บนโต๊ะทำงานแบบเป็นโต๊ะรวมอะไรเงี้ยคนก็อาจจะแบบกินมั่งไม่กินมั่งแล้วก็กินทิ้งกินขว้างนะคะช่วงนี้ก็คือแนะนำว่าโอเคส่วนตัวนะก็จะไม่รับนะคะแล้วของกระจุกกระจิกอ้าวเอาแล้วส่วนตัวก็ไม่ซื้อเช่นกันนะรายการแบบจำได้ว่าตอนนี้เคยจัดไปแล้วแล้วบอกว่าไม่ซื้อแต่ทีนี้ทุกท่าน มันก็จะมีประเภทว่าคนก็จะมาให้สิ่งของต่างๆนะคะส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดเลี่ยงได้นะคะก็จะทำเป็นไม่อยู่โต๊ะนะทำเป็นนู่นนี่ติดนั่นนี่เนี่ยก็ไม่รับนะคะ แต่ถ้าเขาส่งมาให้จริงๆนี่แบบอุบอิบนะคะเป็นความอาจจะไม่ดีมากแต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไปมอบให้คนอื่นต่อนะคะยกตัวอย่างว่าเรามีนักศึกษาเยอะนี่นะคะสมมติเขามอบอะไรมาของกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกักบางคนแบบว่าที่บ้านทำโรงงานสมมตินะโรงงานกระเป๋าหนังก็จะเอากระเป๋าหนังเล็กๆน้อยๆมาให้เราก็โอเคขออนุญาตไว้ก่อนนะเก็บไปปุ๊บนะคะคือยังไงก็ต้องรับใช่ไหมแล้วก็จะเอาไปแบบเล่นในชั้นเรียนนะคะส่งมอบให้นักศึกษาต่อถามว่าน่าเกลียดไหมหลายคนก็บอกว่ามันอันนี้เป็นทางสองแพร่งหนึ่งทำไมเขาอุตส่าห์ให้ไม่เก็บไว้นะคะแต่ว่าคืออย่างนี้เราก็พยายามจะบอกทุกคนนะคือก็จะอาจจะบอกให้รู้แหละว่าหนึ่งนะกรรมที่ท่านทำไว้แล้วนะหมายความว่าท่านให้แล้วเนี่ย จริงๆส่วนตัวนะอยากให้คิดอย่างนี้ว่าถ้าท่านอยากจะให้อะไรใครท่านให้ไปแล้วจบ จริงๆนะเรื่องนี้คือให้แล้วจบนะแล้วท่านก็ไม่ต้องไปตามว่าเขาใช้ของท่านหรือเปล่าหรือเขาไปทำอะไรยังไงต่อ สิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยมันจบไปแล้วแล้วเขาจะทำยังไงกับของเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขานะคะนี่ก็จะพูด ปกป้องตัวเองด้วยหลังจากนั้นเราก็เลยเอาไปให้กันนักศึกษาเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่เราจะให้กับตัวเองไว้เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะเก็บนะสิ่งของเหล่านี้นะคะและอย่างช่วงนี้เป็นฤดูที่แปลกมากทุกท่านก็จะเริ่มมีการเหมือนกับช่วงส่งท้ายปีไงชอบกลนะเหมือนโปรโมชั่นนะคะเชิญไปบรรยายเสร็จนะหลายๆบางที่อันนี้ก็ปกติถ้าเกิดว่าเป็นค่าตอบแทนค่าบรรยายซึ่งนี้เป็นเรื่องปกตินะคะแต่บางที่ไม่ให้ค่าตอบแทนนะก็วงเล็บที่ทำงานตัวเองเนี่ยแต่ให้เป็นสิ่งของนะล่าสุดคือได้แก้วแบบยังดีมากนะคะเป็นแก้วแบบแก้วทานกาแฟปัญหาคือโอเคดีมากเลยแต่เราไม่ทานกาแฟนะแบบแก้วร้อนแล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งแก้วเก็บความเย็นนะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยดีมากแต่เชื่อไหมว่าเราบรรยายของมหาวิทยาลัยมาหลายรอบนะคะ เรามีก่อนหน้านั้นเขาก็ให้แก้วเรามาแล้วประมาณ2ใบ3ใบนะคะเราก็ทั้งแจกทั้งอะไรจนกระทั่งโอเคทนไม่ไหวละเก็บไว้ใบหนึ่งนะคะเอาไว้ใช้เป็นแบบเก็บความเย็นแต่ว่าตอนนี้มาให้อีกแล้วนะคะเราก็ดีมากเลยวิธีการทุกท่านถ้าท่านเป็น minimalist ท่านอย่าไปเสียดายของเรามีแก้วเย็นเนี่ยสมมตินะตัวเองเก็บแก้วทำความเย็นเพราะชอบทานโค้กเก็บไว้ใบเดียวพอแล้วที่ได้มาเพิ่มท่านไม่ต้องอุ๊ยเดี๋ยวเผื่อนะเผื่อยกตัวอย่างนะอุ้ยเผื่อเดี๋ยววันนึงไอ้แก้วที่ว่านี่เดี๋ยวเราไปทำหาย ไม่มีทางแล้วท่านเป็น minimalist เนี่ยเรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นน้อยมากส่วนตัวก็เลยโอเคมอบให้กับอาจารย์บอกพี่ขอโทษนะไปบรรยายเขาให้มาพี่เอาไหมแน่นอนคนส่วนมากนะคะเวลาเขาทานกาแฟถ้าอะไรแล้วเขาไม่ได้เป็น minimalist เนี่ยเขาเต็มใจรับอยู่แล้วนะเราก็มอบให้เขาไปนะคะทีนี้ก็เลยจะมาเหมือนกับเล่าให้ทุกท่านฟังก็แล้วกันนะว่าเอ้ยช่วงเทศกาลเหล่านี้เนี่ยเราจะมีวิธีรอดอย่างไรนะคะในฐานะของการเป็น minimalist นะคะหนึ่งท่านประกาศกร้าวเลยว่าท่านไม่รับของนะไม่รับของที่ราคามูลค่าเกินนะสองแน่นอนว่าทุกท่านสมมติหลีกเลี่ยงไม่ได้นะสมมติของมูลค่าเกินเอาตัดไปก่อนของมูลค่าย่อยถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ท่านร้อยนะคะท่านร้อยส่งต่อนะคะประการถัดไปแน่นอนว่ามันจะต้องมีแหมลูกรักนะท่านทำงานท่านต้องมีอยู่แล้วลูกรักของท่านเพื่อนร่วมงานผู้น่ารักนะคะอันนี้เพื่อนร่วมงานไม่เป็นไรเราไม่ได้ให้อะไรก็เพื่อนรักกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าท่านอาจจะอยู่ในระดับนี่การทำเป็นฝ่ายบริหารและนะเริ่มมีลูกน้องสิ่งที่ดีที่สุด ท่านไม่ต้องไปให้ของขวัญนะคะท่านให้ไปเลย gift card นะคะนั่นคือการให้เงินแบบทางอ้อมถูกไหมนะส่วนตัวจะทำอย่างนี้คือเราเรียนรู้แล้วว่าไปซื้อของเดี๋ยวก็ไปทิ้งนะไปซื้อขนมซื้อข้าวเดี๋ยวก็ไม่กินนะคะสุดท้ายสิ่งที่ดีที่สุดเลยส่วนตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบร้อยนะมี2วิธีคือ1โอนเป็นเงินสดเลยนะให้ลูกน้องอันนี้นี่พูดจริงเรียกลูกน้องแล้วประธานโทษให้เพื่อนร่วมงานรุ่นน้องที่เรารักกันสนิทสนมกัน โอนเป็นเงินสดไปเลยคนที่ช่วยเหลือเราในชีวิตนี้ในการทำงานเหน็ดเหนื่อยมาเราพี่โอนไปเลยแล้วก็เงียบๆนะจ๊ะส่งไปอย่างเดียวก็คือสลิปที่แบบว่าสมมตินี่คือโอนให้น้องนะน้องไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันเป็นโอนมาจากพี่พี่ให้นะคะช่วงปีใหม่นะ ที่คณะก็จะมีแม่บ้านมีพี่ยามแม่ให้ของโอนเหมือนกันนะอันนี้ให้เป็นมอบเป็นเงินสดไปแล้วเขาก็จะไปกระจายกันเองนะคะ ประการถัดไปถ้าท่านแบบรู้สึกว่าเฮ้ยการให้เงินสดเนี่ยมันดูไม่โอเคซะเลยนะคะเอาหลายคนเป็นนะคือแบบรู้สึกเฮ้ยเหมือนเราแบบโทษนะเฮ้ยไปทำไมให้เงินอ่ะเหมือนกับเราไปไอ้นี่เขาหรือเปล่าโอเคทุกท่านมันมีอีกวิธีที่น่ารักนะคะซึ่งทุกท่านเนี่ยจะต้องใช้อยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นนะคะเทสโก้เนี่ยซื้อบัตรได้นะ500 บาท 1,000 นะส่วนตัวเคยซื้อให้มาแล้วเลยรู้พูดได้นะคะ บัตรอะไรเดียวพวก gift card ทั้งหลายเซ็นทรัลก็เป็นที่ lovely มากนะคะB2S นะถ้ามีบัตรนะโอ้โหท่านซื้อไปเถอะเพราะว่าหลายคนอะ B2S อาจจะประการหนึ่งแต่ว่าอย่าง Central Card เนี่ยเรารู้สึกว่าหลายคนได้ใช้ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะก็เมาไว้ก่อนว่ามันมีการ์ดไหนมั่งแต่ที่แน่ๆถ้าท่านซื้อพวกบัตรเทสโก้นะบิ๊กซีมีเปล่าไม่แน่ใจเหล่านี้เขาได้ใช้แน่พวกซื้อของอุปโภคบริโภคนะคะคือนอกจากว่าของขวัญท่านน่ะจะถูกนำไปใช้ แบบว่าคนเขาอยากได้อะไรเขาจะใช้จริงๆนะส่วนตัวนึกในใจว่าท่านจะได้รับการสรรเสริญแล้วมันเป็นมิติใหม่นะแห่งการแบบ มอบของขวัญนะคะหลายคนจะบอกเฮ้ยแต่เรารู้สึกว่ามันมูลค่ามันเยอะไปเปล่า500 1,000เอ้าไม่เป็นไรเขาก็ไม่ได้ห้ามท่านถ้าท่านจะเอาโทษนะ200บาทก็เติมได้นะเทสโก้อะไรเงี้ย100บาทเนี่ยท่านลองไปขอเขาดูลองไปพูดกับเขาดูนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เอ้ยเราบอกจริงๆนะสุขใจทั้งผู้ให้อย่างเราในฐานะ minimalist บอกเขาไปก่อนเลยนะคะแล้วก็สุขใจในฐานะผู้รับเพราะว่าหลังจากนั้นเขาจะเอาไปทำอะไรทั้งหลายต่อมันก็เรื่องของเขาทุกท่านนะคะทีนี้วันนี้ก็มีเรื่องเล่าแบบเมาๆนะคะเป็นอารมณ์แบบไปดูรายการ Extreme Cheapskate มานะคะของอเมริกานะคะ คือต้องบอกว่ารายการนี้เขาจะฉายแบบสภาพคนที่คำว่า cheapskate จริงๆส่วนตัวเนี่ยเวลาโดนใครว่า cheapskate เนี่ยมันหนักนะมันก็คือคนขี้เหนียวแต่มันเป็นขี้เหนียวแบบ โอ้โหขี้เหนียวขั้นสุดนะคะคืออารมณ์เป็นแบบ Scrooge ในแบบในหนังของแบบอย่างวันคริสต์มาสอะไรพวกนี้คือแบบงกมากอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันมีคนนึงเราแอบดูนี่ก็มาเล่าให้ทุกท่านฟังมันคือมันตลกเดียคือเขาอะบอกว่าเขาเป็น cheapskate นะแล้วคือช่วงที่เขาตื่นเต้นที่สุดก็คือช่วงคริสต์มาสเราก็งงว่าเอ๊ะถ้าคนขี้งกอะแล้วเขา จะใช้ชีวิตในช่วงคริสต์มาสอย่างไรนะคะคือคริสต์มาสของฝรั่งจริงๆคือมันเป็นเทศกาลที่ต้องให้ใช่ไหมคะปรากฏว่าเขาก็ชวนญาติเขาบอกไปเราไปเที่ยวกันเหมือนอารมณ์จะพาไปเดอะมอลล์อะไรเงี้ยเนาะ ไปห้างสรรพสินค้าปรากฏว่าไปก็ไปในที่ที่แบบ เหมือนกับที่ที่เก็บขยะอะค่ะนะที่เก็บขยะเอาไปรีไซเคิลไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเดินค้นหาของขวัญนะคะปรากฏญาติที่ไปด้วยก็แบบเหมือนมองบนแล้วก็บอกว่าโอ้ให้ตายเถอะ ที่แห่งเนี้ยมันเป็นที่ที่คนเขาเอาของมาทิ้งนั่นแปลว่าคนไม่ต้องการทำไมเธอจะมาหาของขวัญวันคริสต์มาสที่นี่แล้วปรากฏเธอก็ได้จริงเธอได้เครื่องนวดเท้านะแล้วแบบญาติก็แบบรังเกียจว่าโอ้โหแบบนี่ไม่รู้โดนมากี่เท้าแล้วเขาบอกไม่เป็นไรฉันแบบยินดีจะเอาไปให้นะแล้วก็เอาไปให้ตอนหลังเอาไปให้คุณย่าตัวเอง ยังไม่จบค่ะคือเราชอบเขาได้บางมุมแต่บางมุมเรารู้สึกโอ้โหแบบอันนี้ก็คือ cheapskate จริงๆแบบเกินน่ะนะคะเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นเทศกาลแห่งการให้ใช่ไหมเธอก็จะเหมือนกับไปลักลอบเอาของญาติๆมานะคะเช่นแบบน้องสาวชอบกระเป๋าใบนี้มากคือเป็นกระเป๋าที่น้องสาวใช้ด้วยนะก็ไปแบบดักตกมานะคะญาติคนนี้อาจจะมีรองเท้าที่แบบชอบมากๆก็ไปดักตกมาคือเหมือนเอาไปซ่อนทำให้คนนึกว่าในบ้านนึกว่าหายไปแล้วอะแล้วเอามาให้ถึงวันคริสต์มาส แล้วบอกว่าเป็นไงล่ะดีใจไหมแล้วญาติๆก็แบบอึ้งไปเลยบอกฉันหามาตั้งนานของอันนี้ของฉันว่าหายไปไหนอ๋อที่แท้เธอไปเก็บไว้เพื่อเอามาคืนในวันคริสต์มาสเขาบอกนี่ไงคุณจะได้เหมือนกับรู้คุณค่าของสิ่งของดีใจใช่ไหมล่ะที่เจอของชิ้นนี้อะไรเงี้ยซึ่งเราฟังแล้วเราก็แบบว่า มันขนาดนี้เลยเหรอนะคะ มันต้องขนาดนี้เลยนะคะแล้วนอกจากนั้นเธอก็จะเล่าต่อว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเธอแบบแทบจะเสียเงินน้อยมากคือเขาบอกว่าไอ้คนอเมริกันเนี่ย เสียเงินไปกับวันคริสต์มาสนี่เยอะมากนะคะ คือบางมุมก็เสียถึงแบบโอ้โห800ดอลลาร์สหรัฐอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับส่วนตัวคือเอ้ยมันเยอะไปเนาะคือเป็นเงินไทยก็แบบ เป็นแบบ 20,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยแต่ของเธอเสียประมาณ20 US ดอลลาร์นะคะถูกมากแบบ600กว่าบาทแต่เราไม่แน่ใจว่าเธอเสียไปกับอะไรเพราะตั้งแต่ดูมานี่ยังดูเหมือนไม่เสียอะไรเลยและที่สำคัญคือเธอบอกว่าเนี่ยเธอก็จะแบบไปเอาของเหมือนกับเหมือนเดิมค่ะของแบบที่เขาไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยมาตกแต่งเวลาเหมือนวันคริสต์มาสเนี่ยเขาต้องแต่ละคนต้องวางถุงเท้าซึ่งถุงเท้าเหล่านี้มันต้องซื้อมาเป็นถุงเท้าใหญ่ๆเนาะถุงเท้าที่ใส่ไม่ได้ในชีวิตจริงอะแต่เธอก็เลยเอาแบบถุงน่องส่วนตัวนะคะมาแขวนแทนถุงเท้าแล้วทุกคนก็เหมือนกับที่บ้านก็แบบส่ายหน้าว่าโอ๊ยอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยทำไมแบบถูกจังอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าช่วงเวลาที่เธอทำอ่ะเธอไม่ได้พูดเล่นนะว่าเธอดูมีความสุขกับวันคริสต์มาสจริงๆนะคะแล้วก็อีกอันก็คือว่าเวลาเราจะห่อของขวัญนะคะกระดาษห่อของขวัญเนี่ยมันมีมูลค่าถูกไหมมันมีราคาที่เราจะต้องจ่ายมันนะเธอบอกไม่เธอก็เก็บกระดาษห่อของขวัญปีที่แล้วแล้วคือมันอาจจะยับมันอาจจะอะไรเนี่ยแต่เธอก็เก็บแบบ reuse นะคะมาใช้ใหม่ดังนั้นคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะเป็นของฟรีนะคะคือส่วนตัวเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรกับการที่เขาเก็บไอ้พวก กระดาษห่อเนี่ยเอามา reuse นะอันนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่สิ่งที่รู้สึกนี่คือแบบเอาของคนที่บ้านไปซ่อนทุกท่านแล้วก็มาเฉลยว่าแทนฉันเอาไปเองแหละแล้วก็ Merry Christmas นะอันนี้เราก็รู้สึกว่าเป็น cheapskate จริงๆนะแต่ว่าตอนจบก็เหมือนเธอหัวเราะเอิกอักแบบมีความสุขอยู่คนเดียวแล้วที่ทางบ้านนะคะยกเว้นคุณย่าคุณย่าน่ารักมากคุณย่าบอกถึงแม้จะเป็นของที่แบบไปเธอไปเก็บมาฟรีอ่ะคุณย่าก็รู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยมันก็ใช้ได้นะไอ้เครื่องนวดเท้าอะไรเงี้ยถึงคุณย่าแบบบอกเธอก็แบบทำความสะอาดมันใช้ได้อยู่นะก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็เลยจะแบบมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าคือจริงๆแล้วเราเป็น minimalist ได้นะคะแต่ว่าคือได้และดีมากนะคะแต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น cheapskate นะคะแล้วก็ทุกท่านลองไปดูคือมีเวลาประมาณเดือนกว่าในการตัดสินใจนะคะซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะมีไอเดียอื่นๆเพิ่มมาอีกอันนี้ก็จะเป็นไอเดียเรื่องแบบนะgift card ทั้งหลายนะซึ่งให้โดยที่แบบมันก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรนะแล้วคนรับเนี่ยมั่นใจ 1,000% ว่าเต็มใจแน่นอนนะคะคือยังไงมีไอเดียที่จะแลกเปลี่ยนของขวัญอะไรเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังหน่อยเดี๋ยวจะจัดเพิ่มอีก episode หนึ่งสำหรับใครที่รู้สึกว่าการให้เงินนี่มันไม่โอเคจริงๆนะแต่เราจะให้อย่างอื่นได้ไหมนะคะเดี๋ยวจะไปว่าต่อกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ฟังกันจนจบรายการแล้วรู้สึกแบบแค่พูดนี่ก็รู้สึกมีความคริสต์มาสซี่มากนะคะยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่สวัสดีค่ะ